พอดีช่วงนี้ทำคลิปเยอะนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> สงกรานต์ไม่ได้เล่นนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับนะกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเมนสไนนะครับนะ อัปเดตสไนที่แรงที่สุดนะครับ <laughs> นะโอเค ไม่แรงที่สุดนะครับ กากที่สุดแหละ มาผมจะมาอัปเดตนะครับว่าล่าสุดไปถึงไหนแล้วนะครับ กับอาชีพสไนนะครับ สายไหนแรงสุดนะครับ แนะนำเลยนะครับ ธนูออกกับธนูปูนี่ มันจะมีความแตกต่างระหว่างสมุดกับ flare นะครับ ถ้าสายออก ถ้าสายออกนี้สำหรับคนที่เริ่มใหม่นะครับ หรือ flare น้อยๆนะครับ มันจะ boost damage ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าใคร flare เยอะ สมุดเยอะเหมือนของผมนี่ ก็มาต้องเป็นธนูปูนะครับ end game นะ ต้องเป็นธนูปูนะครับ ถึงจะ end game ถึงจะสุดนะครับ ต้องหาให้ได้นะครับ ปัจจุบันนี้โอ้โห ไม่มีแล้วนะครับในตลาด ขนาดธนูออกยังไม่มีนะครับ หายากแล้วนะครับ นะทำไมผมถึงใส่ ทำไมผมไม่ใส่เสื้อโบราณนะครับ เสื้อโบราณผมก็มีนะตัวเนี้ย เห็นไหม เสื้อโบราณก็มีนะครับ แต่ผมลองแล้วเสื้อตัวนี้แรงกว่านะครับ นะ แรงกว่าเสื้อโบราณนะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ ผมขาย ขายเท่าไหร่เดียขาย หกพัน กว่าบาทแล้วกัน ดูเงิน หมื่น เอ็ม นะครับ เย็ดเค ขาย หกพัน นะครับ ปัจจุบันนี้ <laughs> นะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับ ทำไมผมถึงใส่เสื้อคู่กับ มันเป็นคอมโบนะครับ เสื้อตัวนี้ได้อะไรบ้าง เพื่อนๆดูนะครับ crit damage เยอะมากนะครับ ได้ pen อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แล้วหลุดหลุดหลุด ได้ pen อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราใส่คู่กับธนูปู ธนูปูตัวนี้นะครับ เห็นไหม เมื่อเราใส่ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ผิด ผิดนะครับ มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ธนูปูนะครับ อันเนี้ยอ๋อ มันเป็นอันเก่าเหรอครับเพื่อนๆ เอาทำให้ผมงงเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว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 ผมดูก่อน ผมว่าน่าจะใช่แหละ นี่ นี่ไง เออ ผมว่าแล้วนี่ เออ ใช่แล้วครับ เป็นธนูปูนี่แหละ แต่มันเปลี่ยนชื่อเมื่อเราอัพม่วงไงครับ นี่แหละครับ คุณสมบัติของมัน จะได้เพิ่ม จะได้ เอ จี ไอ มาห้านะครับ แล้วก็ crit damage อีก สิบ นะครับ นะ crit damage อีก สิบ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เราจะได้ เอ จี ไอ มาเยอะนะครับ ซึ่ง เอ จี ไอ ดียังไงนะครับ มันจะ combo กับการ์ดใบนี้นะครับ นี่มันจะ combo กับการ์ดใบนี้ อันนี้คือผมใส่แบบ combo เลยนะครับ นี่ combo การ์ดใบนี้นะครับ ทุกๆ สิบสอง เอ จี ไอ เราจะโจมตีปกติแรงขึ้น ศูนย์จุดห้า นะครับ ใส่ใบนี้ไปดีแน่นอนนะครับ อย่าไปเอาวันอื่นนะสำหรับสไนนะครับ อันนี้น่าจะดีสุดนะครับ มันจะ combo กันด้วยนะครับ นะ เน้น เอ จี ไอ เยอะๆนะครับ มันก็จะแรงขึ้นเลยนะครับ เห็นไหม เอ จี ไอ ผมเยอะมากนะครับ อ๋อกระตุก combo ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะ ข้างล่างมีอีกนะครับ เห็นไหม เมื่อเราใส่คู่กันนะครับ บวกสิบนะครับ บวกสิบนะ บวกสิบขึ้นไปนะครับ บวกเก้านี้ไม่ได้ ไม่มีผลนะครับ บวกสิบขึ้นไป เมื่อเราใส่ธนูกับเสื้อคู่กัน เราจะได้ damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ crit damage อีก สิบ เอ จี ไอ อีก ห้า เย็ดเค โคตรดีเลยนะครับ นะ ในตลาดไม่มีแล้วนะครับเสื้อ <laughs> เพราะว่าคนซื้อไปเล่นเยอะนะครับ ส่วนอื่นก็ใส่ของโบราณปกตินะครับ แรงสุดนะครับ ของโบราณออฟสุดแรงสุดกว่ากำไลผึ้งนะ ส่วนเสื้อคลุมก็แรงกว่านะครับ รองเท้าก็แรงกว่านะครับ ประดับ อันนี้ออฟสุดแรงกว่าอันล่างนะครับ อันนี้เราจะได้ crit damage เพิ่มมาเยอะมากนะครับ นะ ผมก็เลยใส่อันนี้แทนแล้วกัน rune นะครับ ไม่มีก็ได้นะ เอาจริงๆ <laughs> rune ไม่มีก็ได้ นะ สไนไม่ต้องมี rune ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน rune rune ผมมันจะ มันจะไม่มีนะ เห็นไหม มันเป็น rune ทั่วไป rune กระจอกอะครับ เนี่ย ไม่มี rune อะไรเลยนะครับ rune กระจอกเลย status ที่ผมอัพนะครับ เน้น เอ จี ไอ เลยนะครับ เพราะว่าการเสื้อคลุมผมมันลง เอ จี ไอ อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สเต็ป สเต็ป อันนี้คือ cri damage ผมสามร้อยยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับ cri อยู่ที่ ร้อยสามสิบเก้านะครับ เอส พี ดี ห้าร้อยนะครับ เพราะว่าผมใส่การ์ดบอสนะ ผมชอบยิงไวๆนะครับ เพราะไปฟาร์มเราต้องเราจะยิงไวกว่าชาวบ้านเขานะครับ นี่การ์ดตรงอาวุธนะครับ จะเพิ่ม เอ เอส พี ดี ให้เรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ทะลุขีดจำกัดไปเลยนะครับ ขีดจำกัดมันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะ ก็ทะลุไปเลยนะครับ มา skill นะครับ อันนี้คือ skill สายธนูปูเลยนะครับ อ่า ไม่ใช่สายฟาร์มนะครับ ไม่มี ไม่ใช่สายฟาร์มนะครับ อันนี้คือสายแบบล่าบอสเลยนะครับ ลงกิจกรรมเลยนะครับ อ่า เห็นไหม ผมจะไม่ได้อัพตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไปละ ไม่ได้เอาไปฟาร์มนะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าใครสายธนูออกนะครับ ไม่ต้องอัพ skill นี้นะ เนี่ย ไม่ต้องอัพ skill นี้ หรือ skill นี้ห้ามอัพนะครับ มันไม่มีผลกับธนูออกนะครับ มาดูคุณสมบัติของธนูปูนะครับ มันดีตรงที่ทุกๆบวกหนึ่งอ่ะ เราจะได้การ เราจะได้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อบวก สิบห้า เพื่อนๆคิดดูนะครับ น่าจะ สองร้อย บวกนะครับ แรงขึ้นมานะครับ เยอะมากนะครับ เหตุผลที่คนเล่นธนูปูกันนะครับ อ่า ผมจะไปลงดันใหม่แล้วกัน ผมจะกินเป็นอาหารเพลนะครับ ปึ๊บ อาหารพวกนี้ผมจะกินเป็นอะไรอะ เด็กแล้วกัน เด็ก เอ จี ไอ แล้วก็ ลักแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมกินหินขนาดกลาง นี่หินขนาดนี้ต้องกินนะครับ ธ- ธนูนะ กินหินอันนี้ก็พอ ลูกธนูเตรียมนะครับ ต้องกดนะครับ ไม่กดนี้ผมบอกไว้เลยว่า ว่าเบานะครับ ธนู เอ ดี แอล นี่มันต้องกดธาตุนะครับ มันถึงจะสุดจัดประหลาดบอก ลุย เราจะผ่านได้ไหมเพื่อน <laughs> เอ้ยผมใส่โจมตีขนาดใหญ่กว่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตีเบา อันนี้คือผมใส่ฟาร์มโจมตีขนาดกลาง ไป ลุยกันครับ เป็นอาชีพแรกเลยนะครับ ที่ผม เล่นเกมนี้นะครับ ที่ผมรู้จักเกมนี้นะ เป็นอาชีพแรกของผมเลย คือผมเล่นสไนเลยนะครับ จากนั้นผมก็ มาเล่นไนคิ แล้วก็ไนคิยาวเลยครับ เอ๊ะ อันนี้ผมต้องยิงเป็นธาตุไหนเนี่ย เฮ้ย เรา เราต้องมีสเต็ปนะครับ ต้องมีสเต็ปยิงนะ ไหวไหมเนี่ย ยิงเข้าไหมครับ <laughs> โอ้โห โดนสะท้อนตายไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ครึ่งหลอดแล้วเพื่อน อย่านะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้อง เราต้องเดินหนีก่อน โห บัก บัก กระตุกทำไมล่ะเพื่อน โอ้โห ผมเบื่อเครื่องผมมากเลยกระตุกนะครับ เฮ้ย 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 เอ้า โดดมาทำไม โอ้โห <laughs> โอ้โห โดดกลับหลังทำไมเนี่ย เพื่อนๆ เอา เอาใหม่นะครับ รอบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เราไม่มีพระนะ เดี๋ยวผมกินอาหาร กันตายไปสักหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมไม่มีพระนะครับ กินไปอันหนึ่ง โอเค มันกระตุกนะครับเมื่อกี้ เย็ดขี้เอ้ย เอาใหม่ สเต็ปยังไม่ดีนะครับ โอเค เราต้องมีสเต็ปนิดนึงนะครับ ถ้ามันขึ้นวงผมวิ่งหนีเลยนะ <laughs> นี่ไง โอ้ ผมไป ผมใช้สิทธิ์อันนี้ไปแล้ว ผมใช้สิทธิ์ไอ้ อมตะไปแล้ว รอบหนึ่ง เฮ้ย หนีดีกว่า เราอย่าไปอยู่มุมนะครับ เราต้องอยู่โล่งๆ เห็นไหม <laughs> ผมจะไม่อยู่มุมแล้ว ผมจะยิงแล้วผมจะเดินที่โล่งๆดีกว่า แล้วก็ยิงต่อ จึ๊บเอ้ยอย่าอย่านะเพื่อนนี่ผมมี step แล้วมา step ผมมาแล้ว อ๋อสไนมันต้องยิงไกลๆนะครับ ถ้ามันปุ๊บผมก็กดถอยหลังเลยนะ นี่ไง step step <laughs> step นะครับ เราต้องมี step ในการเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอย่ามาใกล้ผม step นะต้องมี step เราต้องหันหลังไปที่กว้างๆนะ step ปุ๊บนี่ไง step อย่าอย่าไม่ได้กินผมหรอกผมมี step แล้ว อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็ผ่านมาได้นะอู้หูต่อไปเป็นธาตุน้ำนะ เราต้องรีบยิงนะครับ โอ้โหกระตุกจัดเลยว่ะ ยิงได้อยู่ยิง ห้าเอ็ม เลยนะ เห็นไหมมันก็ผ่านถ้าจะถ้ายิงจริงๆอ่ะมันได้นะครับ อันนี้ ผมต้องธาตุไฟยิงนะ เอา บิงกลับมาทำไม <laughs> จบแล้วแหละ ได้อยู่นะ โอ้โห ผมยังไม่ชินนะครับว่าเล่นอีกสักหน่อยนี่ก็ชินแล้วนะครับ step มันต้องมี step หลบนะสไนเพราะมันบางนะครับไม่เหมือนไอ้คีนะครับยืนสับเลยนะอันนี้ไม่ได้นะต้องมี step ต้องมี step เอ้าผมไม่มีเวลาเลยเนี่ย โอ้โหลืมดูเวลาหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ ลงให้เพื่อนได้ดูได้ชมอะไรกันนะครับ นะใครที่สนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้เอาไปไว้ฟาร์มชิวๆนะครับเงินหมื่น เอ็ม นะครับ หกพัน กว่าบาทนะ โอเคคลิปนี้ก็ต้องมีประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมเอาไว้เล่น ล่ามินิ ล่าบอสชิวๆนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ